Nissan Cefiro a33 นะครับ รถบ้านสภาพสวยนะครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ แอร์เย็น ช่วงล่างดี รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ สีสันสวย แม็กเดิมๆ ภาษี หกเก้า นะครับ เอกสารชุดโอนครบ รถพร้อมใช้งานนะครับ เลขทะเบียนหมดเดิมนะครับ สี่ห้าเก้าเจ็ด ภายในสวยสะอาดนะครับ แอร์แบ็ก คู่นะครับ แล้วก็เบาะ ปรับข้างไฟฟ้า กระจกไฟฟ้า รถใช้งานได้สองระบบนะครับ น้ำมัน LPG สตาร์ททีเดียวติด ติดชึ่งนะครับ วิทยุจอ Bluetooth นะครับ แอร์เป็นดิจิตอล ระบบไฟติดปกตินะครับ เบาะหนัง สวยๆ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ ก็ ใครที่สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ